Howdy วิญญาณในอวกาศทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลด Team Fortress สอง Classic แบบอัปเดต อ่า โอเค อัปเดตมาหลายเวอร์ชันแล้ว ผมก็ไม่ได้เอามาทำคลิปอัปเดตสักที มา แล้วคลิปก่อน ไอคลิปที่สอนอัปเดตไป มันก็แล้วหนึ่งนะ กี่วันแล้ววะ หนึ่งปีเลยนะ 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 แล้วคือถ้า Team Fortress สองอัปเดต ระบบการดาวน์โหลดมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่ถูกไหม แล้วบางคนก็ไม่รู้วิธีอัปเดต ไม่ไม่ไม่รู้วิธีโหลดอยู่ดี เพราะว่า Team Fortress สองอัปเดตหลายอย่างเข้ามา เกี่ยวกับระบบการติดตั้งอะไรยุ่งยากมากขึ้นนิดนึง จริงมันก็นิดนึงแหละ โอเค มา เพราะฉะนั้น ผมก็อัปเดตไปแล้วล่าสุด แต่สักนึงมันก็อัปเดตอีกแล้ว มา มาดูนี่ก่อน ณ ณ ตอนนี้ Team Fortress สอง Classic เป็นเวอร์ชั่น สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งจริงๆแล้ว Team Fortress สอง สอง Classic ควรอัปเดตเป็น สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อืม ง่ายๆคือเปลี่ยนศูนย์เป็นหนึ่ง แต่ผมยังไม่ได้อัปเดต อ่ะ เพราะงั้นผมก็จะมาอัปเดตไปด้วย อ่ะ แล้วก็วินไวก็ยังอยู่ในอวกาศอยู่ต่อไป แล้วก่อนอื่นไปที่คลิปของผม เลื่อนไปข้างล่าง เนี่ย เนี่ย เพราะว่ามันก็อัปเดตเนี่ยมาหลายอย่างแล้วเหมือนกัน หนึ่งปีเลยนะ มาขั้นตอนแรกไปที่ดาวน์โหลด ขวาบนตรงนี้สีส้มไปเลยกดเข้าไปยิบ อ่าอันนี้ก็จะมีขึ้น step แรกให้ไปโหลด Source เอส ดี เค สองพันสิบสาม Multiplayer อ่า Source เอส ดี เค เราสามารถกด Search ดาวน์โหลดไปได้ตรงค้นหาของนะ ตรง Steam ได้เลย เราสามารถไป search แล้วค้นหา Source เอส ดี เค เลยพิมพ์ เอส โอ มันก็อยู่ล่างๆ นี่ Source เอส ดี เค Bit สองพันสิบสาม Multiplayer เราก็กดดาวน์โหลดมาได้เลย อ่า หลังจากนั้นไปที่ step ที่สอง get to download download for Windows หกสิบสี่ บิต กดดาวน์โหลด รอมันโหลดสักพักหนึ่ง อ่า เมื่อเราโหลดมาแล้ว อ่า เมื่อเราโหลดมาแล้วมันจะอยู่ที่ดาวน์โหลด อัน <laughs> นี้ไฟล์เก่าไม่เกี่ยว อันนี้ Team Fortress สอง Classic Windows คัดลอกครับผม กด Ctrl C หรือ Ctrl X อ่า ผมกด Ctrl X หลังจากนั้น ที่ผมเคยบอกไว้คือไปที่ Steam ไปที่ Source เอส ดี เค Bit สองพันสิบสาม คลิกขวา คลิกขวา จัดการ เปิดไฟล์ภายในเครื่อง จึ๊บ ออกมา อ่า ถ้าคนที่แล้วก็ แล้วก็ย้อนกลับ ย้อนกลับไปที่ Steam App เราจะไม่เห็น อันนี้อยู่ที่ว่าเราดาวน์โหลด Steam ไว้ที่ไหน อันนี้อยู่ที่ว่าเราดาวน์โหลด Steam ไว้ที่ไหน ถ้าเป็นผมผมจะดาวน์โหลด Steam ไว้ที่ Drive C แล้วก็จะแล้วก็ดาวน์โหลดเกมไว้ที่ Drive D เพราะฉะนั้นเกมของพวก Team Fortress แล้วก็ Source เอส ดี เค ก็จะอยู่ใน Drive D ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ Drive D ก็จะเป็น Steam Library อยู่ตรงนี้เลย กดเข้าไปก็เป็น Steam App ซึ่งก็ไม่เจออยู่แล้ว เราโหลด Steam ไว้ที่ไหน ไปกดที่นั่น เราผมดาวน์โหลดไปที่ Drive C ไปที่ Drive C Project File แปดสิบหก Steam Steam App นี่ Source เอส ดี เค อยู่นี่ อยู่นี่ กดเข้าไป ไปที่ ไปที่คุณดาวน์โหลดที่ Steam เอาไว้ ไปที่คุณดาวน์โหลด Steam ไว้ คุณดาวน์โหลด Steam ไปที่ไหน ไปที่นั่น อ่า แล้วคุณก็จะเจอ Source Mod ให้คุณทำการลาก ตัวนี้เข้ามา อ่ะ กดวางไว้ได้เลย จึ๊บ หลังจากนั้น คลิกเข้าไป จะขึ้นหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาอันหนึ่งนะทำไมขึ้นสองหน้าวะ อ่ะ อันนี้เราจะถามว่าคุณต้องการจะล็อกไหมอ่ะ กด Y อ่ะ บางคน บางคนพิมพ์ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันยังไม่ขึ้น อ่ะ อันนี้สังเกตไหม อันนี้ไม่เกี่ยวนี่วะนี่เกี่ยวไหมเนี่ย อันนี้ต่างกันไม่รู้ไม่เกี่ยว อ่ะ บางคนไอ้นี้มันพิมพ์ไม่ได้ ถ้าพิมพ์ไม่ได้ อ่ะทุกคนพิมพ์ตัว Y ไม่ได้ ลองเอาเมาส์มากดที่ตรงนี้ดูก่อน ลองเอาเมาส์มากดคลิกที่แบบตรงกรอบดำๆเนี่ย ตรงจุดตรงนี้ดูก่อน ให้มันล็อกก่อนว่า เออ ผมจะพิมพ์ตรงนี้ เราจะพิมพ์ตรงนี้ อ่ะ เราพิมพ์กดปุ๊บ กด Y แล้วกด enter ส่ง รอสักครู่ แล้วมันก็จะถาม welcome to Team Fortress C downloading ให้คุณใส่ number ที่คุณต้องการลงไป อ่า มันก็จะมีคำถามขึ้นมา คุณจะดาวน์โหลดหรือรีดาวน์โหลดเกม เช็คไฟล์เพื่อความสมบูรณ์ในการอัปเดต อ่า อันนี้แล้วแต่บุคคล ซึ่งถ้าคุณเพิ่งโหลดก็กดเลขหนึ่งไป ผมจะเช็คอัปเดตนะ เช็คอัปเดต เลขสอง ส่ง ใช่หรือไม่ ใช่ Y แล้วก็เกมโค้ดคุณต้องปิดเกมก่อน ผมไม่ได้เปิดนะ โอเค นี่มันก็จะตรวจหาไฟล์นี่พวกนี้เอง อ่ะถ้าคุณดาวน์โหลดกดเลขหนึ่งถ้าคุณเช็คอัปเดตกดเลขสองโอเคนะ ไปเราก็โดนรอรอรอต่อไปรอต่อไป
Three hundred forty-six minutes later.
แล้วก็ไม่บอกว่าเวอร์ชันเก่าไม่ไม่มีการเขียนไว้ข้างล่างอะ
พี่พี่ว่าจริงๆพี่ว่าจริงๆน้องควรอ่านนะน้อง <laughs> คลิปมันตั้งหนึ่งปีที่แล้วนะน้องหนึ่งปีกับอีกสามเดือนน่ะ
ไม่ไม่สนเหี้ยอะไรเลยผมเนี่ยเอามัวแต่โอ้ยกูจะโหลดมาอีได้ไม่สนอะไรเลยไม่ดูผมไม่ดูปีด้วยซ้ำนะดูดูปกคลิปด้วยผมดูแค่ดูปกคลิปอะ
นั่นแหละน้องนั่นแหละน้องมนุษย์ <laughs> สิ่งเล็กที่ว่ามนุษย์ <laughs> human หลังจากที่คุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วอ่ามันก็จะปิดหน้าไปอ่ารอให้มันหน้าหายไปเลยอ่าหลังจากนั้นเมื่อคุณเปิด Steam ขึ้นมาแล้วพิมพ์ไป Team Fortress นี่ขึ้นมาละ Team Fortress สอง Classic กดเล่น
อืม
อ่าหลังจากที่คุณเข้ามาแล้วนี่เห็นเวอร์ชันละ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
ไม่เสร็จ
โอเค มา เมื่อคุณเข้ามาได้แล้วอ่ามาขั้นตอนต่อไปครับผมจะสอนวิธีเปิดเซิร์ฟอ่าไปที่ Clear Server แต่ก่อนอื่นคุณต้องมีทามาชิก่อนอ่าถ้าคุณจะเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อน คุณต้องมีทามาชิก่อน
แล้วถ้าไม่มีอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
เขาถ่ายคลิปอยู่เหี้ย
ให้คุณสร้างห้องขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนของคุณเข้าไป อ่านี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ช่องนี้ แซม อ่าปุ๊บทำการเคลียร์เซิร์ฟเวอร์
นะ
รหัสเซิร์ฟเวอร์เราไม่ต้องตั้งก็ได้อ่ะเราลบออก ให้เราตั้งไปที่แลนก่อน อ่ะแล้วก็เราจะตั้งว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ password ไม่ต้องอ่าจำนวนเวลาคุณตั้งอันนี้ตามปกติเลยแล้วกด start อ่าเมื่อคุณเข้ามาแล้วอ่า จริงๆไม่ต้องเลือกตัวละครก็ได้ นี่เราก็จะเข้าเกมมาละ อ่าตอนนี้แซมลองหาห้องพี่ดูว่าหาห้องเจอไหม ซึ่งตามหลักจริงๆจะไม่เจอลองหาลองหาก่อนเจอไหมน้อง
ไม่เจอ ไม่เจอ
เออไม่เจอถูกแล้วโอเคหลังจากนั้นกดสร้างห้องใหม่อีกรอบหนึ่ง อย่าเป็นอินเทอร์เน็ต อ่าเจอยังน้อง
ผมเข้าละ
นี่ไงเข้ามาได้แล้วหนึ่ง อ่านี่เข้ามาแล้วเนาะ
เราต้องรอโหลดอะไรอีก
โอเค อ่านี่เข้ามาแล้วนี่ไงเหนือเข้ามาแล้ว
แล้วจอมันผมไม่ชอบแบบนี้
อ่าแล้วก็ที่คุณรู้ครับถ้าหากว่าคุณเปิดเซิร์ฟห้องอย่างนี้นั่นหมายความว่าใช่ครับผม
ดู เฮ้ยพี่อย่าเลย
รีวิวเนาะมันคือการรีวิวน้อง เข้าใจคำว่ารีวิวไหมน้องมานี่น้อง อยู่เฉยๆพี่คลาด้วยดี
เฮ้ย
นี่พี่มาหลังน้องอะน้อง นี่ คุณก็สามารถเล่นกับเพื่อนคุณได้ละ <laughs> ที่คุณก็สามารถเล่นกับเพื่อนคุณได้ละ
One eternity later.
อ่ะต่อไปจะเป็นการสร้างเซิร์ฟแบบ advanced ขึ้นมาหน่อย อันนี้ต้องโหลดเอาต้องโหลดเอา ได้จังหวะจริงๆเลย แต่อันนี้ต้องโหลดเอาผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างเป็น Google Drive อ่ะถ้าคุณโหลดมาผมแนะนำว่าให้คุณนั้นมาโหลดใส่หน้าหน้า Desktop ผมจะเป็นไฟล์ตัวนี้ไป zip อย่างนี้ให้เราทำการแตกไฟล์ก่อนอ่ะแตกไฟล์ปุ๊บเข้าไปในตัวนี้ นี่ก็จะมีไฟล์สองไฟล์ระหว่าง ham กับ Steam ซี เอ็ม ดี อ่ะให้เรากลับไปที่ ham ผมจะกิน ham อ่ะเมื่อเรามาตรงจุดนี้ละ อันนี้ผมจะมีเอาไว้ให้อยู่แล้วสองเซิร์ฟ ก็คือเซิร์ฟของ Two Fort กับ Ward เอออะไรที่อย่างอ่ะสองเซิร์ฟนี้ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดเซิร์ฟ เฉพาะด่านเราไปที่ Team Fortress Classic Map แล้วเราเลือก map ที่เราต้องการจะเปิด เซิร์ฟผมจะเอา map ของ บนสุดนี้ Arena Badland คัดลอกชื่อของ map มา Ctrl C เมื่อเราคัดลอกชื่อของ map มาแล้ว กลับไปหน้าเดิม ตรงนี้จะมีคำว่า new text พวกนี้เรากดเข้าไป อันนี้ผมเขียนว่า
Tart.
โอเค โทษที โอเค อันนี้จะเขียนว่า start พวกนี้ control เพื่อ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 มาตรงนี้ครับ map บวก map แล้วก็เปลี่ยนจากคำตรงนี้ คุณใส่คำตรงนี้ลงไป map Arena Badland Max Player ยี่สิบสี่ อ่ะ ให้เรากดไปที่ไฟล์ save as หลังจากนั้นพิมพ์ชื่อที่คุณต้องการลงไป อ่า เดี๋ยว A R D Server Arena Badland อ่ะ และ มาที่ save ไปที่ all all show file ใส่ไป จุด dot b a n bat หรือสักอย่างอ่ะ เรากด save เมื่อกด save แล้ว รีหน้าตรงนี้หนึ่งที จะได้เซิร์ฟเวอร์ Arena Badland เรากดคลิกเข้าไปเลย มันก็ทำการรันรันตัวของ ซี เอ็ม ดี ขึ้นมา เราก็รอ รอไปสักพักหนึ่ง อันนี้มันตรวจสอบไฟล์ที่เราเขียนเอาไว้อยู่ว่า Max Player ยี่สิบสี่ คน อ่า Network เท่าไหร่ มันก็จะดูอยู่ อ่ะ แต่อันนี้ผมลืม ลืมบอกไป อันนี้ก็ต้องยังก็ต้องใช้ทามาชิอยู่ดี อันนี้ก็ต้องใช้ทามาชิอยู่ดี โอเคนะ อ่า ถ้ามาคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย เป็นสาธารณะเซิร์ฟเวอร์เกม อ่า พวกนี้แสดงว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อย ให้มาที่ตัวเกม แต่อันนี้คืออันเนี้ยผมลง mod ไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ mod เอาไว้ด้วย เป็นไฟล์เรียบร้อยละ แค่ลากใส่ก็พอ เดี๋ยวผมจะสอนทีหลังมา ไปที่เซิร์ฟเวอร์ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ แล้วหาคำว่า land นี่คุณจะเจอละ เซิร์ฟเวอร์คลาสสิก เฮ้ย Team Fortress Classic เซิร์ฟเวอร์ Team Fortress Classic สอง เฮ้ย Team Fortress สอง Classic Arena Badland อ่า แล้วกดเข้าไป นี่คือละ Arena Badland Arena อ่า ไปเรื่อยๆ ยึบ เลือกทีมที่คุณต้องการ นี่เขาเล่นได้แล้ว และแถมในเซิร์ฟนี้มีอาวุธให้เรียบร้อยละ ตอนแรกผมคิด ผมกะว่าจะลงแค่เซิร์ฟเวอร์ ให้อาวุธอะมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เลย พอเราเข้ามาก็ไม่ต้องลง mod ไม่ต้องเอาลงอะไร ง่ายๆคือให้แค่หัวห้องลงคนเดียว แต่สุดท้ายยังไงทุกคนก็ต้องลง mod อยู่ดี ถ้าหากเราต้องการให้มีอาวุธที่เป็นอย่างนี้หลายๆอัน เราต้องลง mod ทุกคน น้องบางคนถามคลิปก่อนว่าผมไปเล่นเซิร์ฟชุมชนหรือพวกนี้ผมไม่เจอคลาสที่เก้าก็คือ Civilian เฮ้ยคลาสที่สิบคือ Civilian อ่ะ แล้วถ้าเราเปิดห้องเองเนี่ย เราอยากให้มี Civilian เราทำยังไง เปิดคอนโซลขึ้นมาครับ อ่ะ ถ้าเปิดวิธีเปิดคอนโซลเปิดยังไงไปที่ Option อันบนสุดอันแรกเลยให้ติ๊กเป็นกากบาท แล้วกด Apply แล้วก็โอเค ตรงนี้ที่ผมเปิดเซิร์ฟเมื่อกี้นี้ที่เป็นเป็นแบบ Advanced คุณจะไม่สามารถใส่คำสั่งตรงนี้ได้ ว่าคุณไม่ใช่หัวหัวตี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องออกพับหน้าเกมตรงนี้ไป และคุณก็ต้องมาพิมพ์คำสั่งตรงนี้แทน จึ๊บ อ่า นี่เกมก็ถูกตั้งให้เป็นเรียบร้อยแล้ว หนึ่งเรียบร้อย คุณสามารถใส่คำสั่งได้ละ และอันนี้คำสั่งที่สองคือปลดล็อกคาที่สิบ ให้เราใส่ลงไป อ่า อันนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว นี่ class Civilian Spectate เราสามารถเล่น class Civilian ได้แล้วนะตอนนี้ อ่า เรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาทำความสามารถของ Civilian ไว้ในคลิปหน้าก็แล้วกัน แล้วถ้าถามว่าการเปิดเซิร์ฟแบบปกติที่ผมสอนตอนแรกกับ Advanced นี้มันต่างกันยังไง มันแค่ต่างกันแค่วิธีเปิดแค่นี้แหละ อันนี้ดู Advanced กว่าเราแค่ต้องมาพิมพ์คำสั่งตรงนี้ อ่า แต่ถามว่าเหมือนกันไหม <laughs> ยุ่งยากกว่า มันแค่ยุ่งยากกว่าเฉยๆ ผมแนะนำว่ากลับไปเปิดแบบเดิมดีกว่า อ่า เพราะยังไงซะถ้าหากว่าเราสมมติเราจะต้องการที่จะเปิดห้องให้มีอาวุธอะ สุดท้ายมันก็ต้องลงทุกคน อยู่ดี อ่ามา ต่อไปเราจะลง mod ยังไง อ่า เราจะลง mod ของ Team Fortress Classic ยังไงมา ผมจะสอนในคลิปนี้ด้วย ก่อนอื่นเลย เราไปหา mod ที่เราต้องการมาก่อน อ่า ผมได้โหลดไว้ละ ตรงนี้ อันนี้ อ่า ตัวนี้ อันนี้เป็น อันนี้สอง mod นี้เป็น mod อาวุธที่ผมโหลดเอาไว้ ซึ่งอันนี้ก็จะยุ่งยากหน่อย เพราะบางอันมันไม่เกี่ยว ถ้าคุณลากใส่เข้าไปเลย มันก็ไม่ทำงาน มันต้องหลายขั้นตอนหน่อย อ่า เพราะฉะนั้นไอ้ mod ตัวนี้ผมได้ทิ้งลิงก์ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ส่วนอันนี้มันไม่ทำงาน มัน เอ๊ะ มันไม่ มันทำงานไม่ได้ มันทำงานได้ แต่มัน error บ่อย อันนี้เพราะฉะนั้นผมอันนี้ อันนี้ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ให้นะ โอเคนะ อ่ะ มาตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป เป็นลิงก์โหลดใน Google Drive อีกเหมือนกัน มา อันนี้ อันหนึ่ง อะไรวะ นี่ map Classic ผมก็จะ แล้วก็เรื่องของ map ผมได้เตรียม map ไว้ให้ในของตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วด้วย ไปสามารถโหลดก็ได้ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างอีกละเหมือนกัน เอาเป็นว่า สมมตินี่คือไฟล์ของตัว mod นี่คือไฟล์ตัว mod ที่ผมส่งให้โหลด นี่คือไฟล์ตัว mod ที่ผมส่งให้โหลด ให้คุณ เมื่อคุณกดเข้ามาแล้วอาจต้องแตกไฟล์ด้วยนะ อ่ะ ให้ ให้คุณทำการคัดลอกทั้งหมด กด Ctrl C หลังจากนั้นไปที่ ที่คุณโหลด Team Fortress Classic เอาไว้ ได C อันนี้แล้ว อันนี้แล้วแต่ของคุณนะ Steam Steam App Source Mod Team Fortress Classic Custom ให้ตรง Custom ตรงนี้ให้คุณทำการวางลงไปเลย ของใครที่เข้ามาคุณก็จะไม่เห็นมีอะไรเลย อาจจะมีเขียนว่า leave me ก็คืออ่านฉัน มีแค่นั้น อ่า ให้คุณทำการลากใส่เข้าไปเลย เมื่อคุณวางปุ๊บ มันก็จะเป็นประมาณนี้ และคุณก็ต้องให้เพื่อนของคุณนั้นกดโหลดด้วยเหมือนกัน เพราะคุณจะได้เห็นอาวุธที่เหมือนกัน โอเคนะ ส่วน map map โหลดยังไง อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ map ของ Team Fortress Classic อ่า เมื่อคุณโหลดมาแล้ว ให้เข้าไปในไฟล์ และ เอาทั้งหมดนี้มา อ่ะ ให้เราทำการ Ctrl A Copy เปลี่ยนจาก Custom ที่เราเข้าเมื่อกี้เป็น map ไปที่ map แล้วก็วางลงไปเลย อันนี้ผมโหลดไปอยู่แล้ว เมื่อโหลดเสร็จ ถ้าคุณเพิ่งโหลดคุณโหลดแล้วแต่ยังอยู่ในเกมอยู่ให้ทำการออกเกมก่อน แล้วค่อยเข้าเกมใหม่ คุณก็จะเจอ map ที่คุณโหลดมาแล้ว อ่า อันนี้มี map ที่ผมโหลดมาแล้วเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่ของที่ตัวอยู่ในเกม อ่า อันไหนนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่ อ่า ผมจะเข้าให้ดู ส่วนใหญ่ map ที่ผมส่งให้โหลดเป็น map สี่ทีมอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวมีคน เพราะว่ามีคนถามว่า พี่ผมเข้าไปเล่นส่วนใหญ่ผมเจอแค่สองทีม ผมอยากเล่นโหมดสี่ทีม อ่า แล้วถ้าถามผมอีกว่า พี่จะทำยังไงให้แบบ มันไม่กระตุก มันไม่แหลก อันนี้ผมไม่รู้ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของ Team Fortress Classic ไม่มีเอเชีย มันมี มันมี มันมีแต่ก็ยังกระตุก มันไม่ถึงขั้นเป็นเอเชียแบบแท้ๆอ่ะ นั่นแหละ อ่ะ อันนี้ก็จะมีอยู่ อ่ะ ตามที่คุณเห็น นี่ก็สามารถโหลดเล่นได้ตามปกติเลยนี่ ดูดีนะว่าไหม นี่แค่นี้คุณก็สามารถเล่นได้แล้ว อ่า แล้วถามว่า เล่นกับเพื่อนแล้วเป็นยังไง ผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ เอ้ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ ลิงก์คลิปเอาไว้ละ เป็นคลิปที่ผมเล่น Team Fortress Classic ไว้กับน้องๆเขา โอเคนะ อ่ะ ใครอยากไปดูว่าเล่นเป็นไงบ้าง ก็สามารถไปดูในคลิปของไลฟ์สดตรงนั้นได้นะครับ โอเค สำหรับในคลิปนี้ก็ GoodNIghtMare ครับผม